สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ American Express หรือ AXP กันนะคะ จากข้อมูลวิเคราะห์หุ้นที่เราได้มาค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญเกี่ยวกับรูปแบบธุรกิจเขา แล้วก็สถานะการเงิน รวมถึงอนาคตมาย่อยให้เข้าใจง่าย ๆ ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สิ่งแรกเลยที่ข้อมูลพูดถึงแล้วน่าสนใจมากก็คือโมเดลธุรกิจที่เขาเรียกว่า closed loop หรือวงจรปิด ซึ่งมันต่างจากพวก Visa หรือ Mastercard ชัดเจนเลยนะคะ คือ AXP เขาทำเองเกือบหมด ตั้งแต่ออกบัตร ประมวลผลธุรกรรม แล้วก็ดูแลร้านค้าเองโดยตรง
ใช่ครับ ซึ่งไอ้โมเดลแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย มันทำให้ American Express เนี่ยได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้จ่าย ทั้งของฝั่งลูกค้า แล้วก็ฝั่งร้านค้าแบบละเอียดมาก ๆ เลยครับ
อ๋อค่ะเข้าใจแล้วค่ะ คือการที่เขาเห็นข้อมูลทั้งหมดนี่เอง
ครับผม
และฐานลูกค้าหลักของเขาที่ข้อมูลบอกก็คือเน้นกลุ่มพรีเมียม คนมีกำลังซื้อสูงๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ซึ่งก็ทำให้คุณภาพสินเชื่อโดยรวมเขาค่อนข้างดี
แล้วก็ยังมีพวกบริการด้านเดินทางสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่แบบว่ามัดใจลูกค้ากลุ่มนี้ไว้ได้เหนียวแน่นเลย
ครับ ถ้ามาดูในมุมการเงินบ้างนะครับ ณ เดือนกรกฎาคม 2025 เนี่ย ค่า PE ของ AXP อยู่ที่ประมาณ 22.55 คืออาจจะดูสูงกว่าค่าเฉลี่ยบ้างในบางช่วงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าทึ่งจริง ๆ คือ ROE หรือผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ตัวเลขนี้สูงถึงประมาณ 34%เลยทีเดียวครับ
โอ้โห 34%นี่ถือว่าสูงมากนะคะ แสดงว่าเขาเก่งมากในการใช้เงินทุนของผู้ถือหุ้นไปสร้างกำไร แล้วเรื่องหนี้สินล่ะคะ ที่ดูเหมือนจะสูงเหมือนกัน อัตราส่วนหนี้สินต่อทุนตั้ง 170.4%นะคะ
อ๋อครับ คือตัวเลขนั้นถ้าดูเผินๆอาจจะดูน่ากังวล แต่ว่าถ้าเราเจาะลึกลงไปดูหนี้สินสุทธิจริงๆ เนี่ย เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นแล้วมันอยู่ที่ประมาณ 2.5 เท่า ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ยังจัดการได้นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มลดลงด้วยซ้ำในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา ที่สำคัญกว่านั้นคือ บริษัทเขาสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานได้แข็งแกร่งมากครับ จ่ายเงินปันผลก็สม่ำเสมอ ล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะเพิ่มอัตราปันผลไปเมื่อเดือนมีนาคม 2025 นี่เอง
งั้นก็ดูแข็งแกร่งใช้ได้เลยนะคะในแง่การเงิน ทีนี้ถ้ามองในมุมการแข่งขันบ้างล่ะคะ AXP เขาก็ไม่ได้ครองตลาดใหญ่แบบ Visa หรือ Mastercard เนาะ
ใช่ครับ ส่วนแบ่งตลาดในเครือข่ายบัตรเครดิตเขาจะอยู่ราวๆ13ถึง16%ประมาณนั้นครับ
แต่จุดแข็งเขาก็คือแบรนด์พรีเมียมแล้วก็ความแข็งแกร่งในตลาดลูกค้าองค์กรใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะพวกบริษัทใหญ่ ๆ ใน Fortune 500 เนี่ย ข้อมูลบอกว่าใช้บริการ AXP ถึง 65%เลย
โห ไม่ธรรมดาเลยค่ะ
แต่ว่าการแข่งขันก็ดูเดือดมาก ๆ ครับ คือนอกจากคู่แข่งบัตรเครดิตรายใหญ่ ๆ หรือธนาคารต่างๆ แล้วเนี่ย ตอนนี้ที่น่าจับตาก็คือกลุ่มฟินเทครุ่นใหม่ ๆ แล้วก็พวกแพลตฟอร์มชำระเงินดิจิทัลอย่างVenmo หรือ Zelle หรือแม้แต่บริการซื้อก่อนจ่ายทีหลังหรือ BNPL นะครับ ที่กำลังมาแรงมากในกลุ่มคนรุ่นใหม่ พวกนี้ก็อาจจะเข้ามาแย่งส่วนแบ่งการใช้จ่ายไปได้เหมือนกัน
อืม จริงด้วยค่ะ กลุ่มฟินเทคนี้มาแรงจริงๆ การเติบโตจากทางไหนบ้างคะ
ข้อมูลเขาชี้ว่า AXP ยังคงคาดหวังการเติบโตจากการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มที่เขาถนัดอยู่แล้วคือการเดินทางความบันเทิง พร้อมๆ กันนั้นก็พยายามขยายฐานลูกค้าไปสู่กลุ่มคนรุ่นใหม่มากขึ้นอย่างกลุ่ม Millennials แล้วก็มีการลงทุนในเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องด้วยครับ ทั้ง AI Blockchain เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ป้องกันการทุจริตต่างๆ
ซึ่งก็ดูสอดคล้องกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะคะ ที่มองว่ารายได้น่าจะโตประมาณ 8%แล้วก็กำไรต่อหุ้นหรือ EPS โตเกือบ 14%ในปีงบประมาณล่าสุด แสดงว่าตลาดก็ยังเชื่อมั่นในศักยภาพการเติบโตของเขาอยู่พอสมควร
พบได้
ค่ะ อันนี้เข้าใจได้เลย
ครับ แล้วก็มีการแข่งขันที่รุนแรงอย่างที่บอกไป ความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบ อัตราดอกเบี้ยที่ผันผวน ความปลอดภัยทางไซเบอร์ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่คุณภาพสินเชื่ออาจจะแย่ลงถ้าเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอย พวกนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องจับตาดูทั้งหมดครับ
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมา American Express ก็เป็นบริษัทที่น่าสนใจมาก ๆ ด้วยโมเดลธุรกิจ closed loop ที่ไม่เหมือนใคร มีแบรนด์ที่แข็งแกร่งมากในตลาดพรีเมียม แล้วก็พื้นฐานการเงินที่ดูค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ก็อยู่ท่ามกลางการแข่งขันที่สูงมาก แล้วก็มีความเสี่ยงรอบด้าน ทั้งเศรษฐกิจ ทั้งกฎระเบียบ การบริหารความเสี่ยงไปพร้อม ๆ กับการรักษาจุดแข็งเดิม เพื่อเติบโตต่อไปเนี่ยดูจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และนั่นก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ คือในยุคที่ฟินเทคกำลังเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าบริการทางการเงินไปอย่างรวดเร็ว และพฤติกรรมผู้บริโภคเองก็เปลี่ยนไปเร็วมาก เปิดรับทางเลือกใหม่ๆ มากขึ้น ไอ้โมเดล closed loop ที่เคยเป็นจุดแข็งมากๆของ American Express ทั้งเรื่องข้อมูล เรื่องบริการเฉพาะตัวเนี่ย มันจะยังคงสร้างความได้เปรียบอย่างยั่งยืนต่อไปได้อีกไหม หรือว่ามันอาจจะกลายเป็นข้อจำกัดที่ทำให้เขาปรับตัวได้ช้ากว่าคู่แข่งในโลกอนาคตหรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อครับ